สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำรถนะคะ ใครหา Honda CRV นะคะ ที่เลขไมล์นะคะ ไม่ได้เยอะแล้วก็ตัวรถสีขาวเดี๋ยวเรามาแนะนำกัน ตัวรถนะคะ ตัวนี้จะได้ปี 18 นะคะ ข้อมูลรถจะได้เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวรถสีขาวอันนี้ได้รถบ้านเลยนะคะ เรามาดูโฉมตัวนี้นะคะ โฉมตัวนี้จะเป็นตัวโฉม Gen 5 แล้วนะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟ LED นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอก ล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวรถบอดี้ได้สภาพสวยกริบแล้วไมล์ไม่ได้เยอะด้วยนะคะ เลขไมล์นะคะ ตัวนี้ก็บอกว่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ50,000กิโลแค่นั้นเอง แล้วก็ยางนะคะ ยางตัวนี้อยากยางดอกเต็มๆเลยนะล้อแม็กอลลอยที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ได้เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นออโต้แล้ว บันไดขึ้นลงนะคะ ตัวนี้เรามาดูกันก่อน ภายในนะคะ ภายในสวยนะคะ ภายในไม่มีติดโทรมใด ๆ เลยนะคะ ตัวรถนะคะเบาะไม่มีทรุดไม่มีโทรมเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อน ที่บอกเลขไมล์น้อยๆยังไง นะคะ อ่ะโอเค เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ50,000กว่าโลแค่นั้นเอง54,000รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะ พวงมาลัยไม่มีทรุดไม่มีช้ำเลยนะ อันนี้คือเจ้าของเขาซื้อป้ายแดงมาเลยนะคะ เครื่องเสียงเดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้นะคะ เครื่องเสียงเดิมคอนโซลนะคะ ไม่มีรอยแล้วก็เบาะไม่มีทรุดเลย ตัวนี้จะได้โหมดนะคะ โหมดประหยัดด้วยนะคะ ตัวนี้ เล่นบลูทูธ USB ได้นะคะ ตัวนี้จะได้ฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าแล้วเราสั่งจากตรงนี้ได้เลยนะคะ สั่งจากนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลรถได้สภาพได้ตะเข็บเดิมโรงงานเลยนะคะ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็นั่งสบายนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะได้ตัวรายละเอียดรถนะคะ เดี๋ยว สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราเปิดใส่คาร์ซีทได้ด้วย นะคะ ตัวนี้จะเป็นคือตัว7ที่นั่ง แต่ตัวนี้หายากนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยมีของนะ7ที่นั่งนะคะ ตัวนี้ขับเคลื่อน2ล้อ รายละเอียด ใครหารถ7ที่นั่งนะคะ ที่เป็น CRV นะ อันนี้แนะนำได้เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าแล้ว เพราะว่าตัวนี้ไม่ค่อยมีสินค้านะ ตัว7ที่นั่งนะคะ ยางอะไหล่อยู่ครบเต็มๆเลยนะคะ ท้ายนะคะ ท้ายเดิมเลยนะ ท้ายเดิมเลยของตะเข็บเดิมเลยนะ รถสวยกิ๊บเลยไมล์น้อยด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ตัวห้องเครื่องคันนี้จะบอกว่าห้องเครื่องสวยด้วยนะคะ ไม่มีน้ำมันไม่มีซึมเลยนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงก็ไม่มีไขเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมๆเลย แล้วก็จะบอกว่าได้ตัว7ที่นั่งหายากด้วยตัวนี้ไม่ค่อยมีของนะคะ ถ้าใครสนใจเป็นรุ่นนี้นะ เดี๋ยวยังไงเราฝากเบอร์ไว้นะคะ รายละเอียดตอนนี้นะคะ Honda CRV ตัวปี 18 นะคะ ตอนนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 659,000 เป็นตัวรถที่เป็น7ที่นั่งนะคะ คันนี้หายากนะคะ ยังไงเดี๋ยวแปะเบอร์ไว้ไงทักมาได้เลยนะคะ